กดตะกร้าได้เลยนะคะพี่จ๋า700คนกดตะกร้าได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเราติดขนตาจำช้ำทาลิป
กินอายไลเนอร์ค่ะทาลิปแล้วก็ใส่ชุดใส่วิกแล้วใส่ให้ดูค่ะจบ
ยังไม่ได้กรีดอายไลเนอร์เลยว่าแล้วทำไมตาไม่หาย
ใช่ค่ะ
ทุกคนจ๋ากดตะกร้าให้หนูหน่อยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ สวยจังแม่หนึ่งพี่นโมขอบคุณค่ะ เดินมาก็กินไส้กรอกค่ะวันนี้
คือมากินไส้กรอกของน้องนิกนะคะ ก็น้องนิกไปซื้อก็ต้องกินไส้กรอกน้องนิกก็ถูกแล้วไง
กดตะกร้าหน่อยนะคะ
ไม่รู้เหรอคะไส้กรอกมายองเนสมีพริกจบ
กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะทุกคนจ๋า700คน700คนกดตะกร้าหน่อยค่ะขอบพระคุณค่ะ คนละ1ออเดอร์ไปอินซีเด็ดเดียวแพรรี่นะคะ อันนี้มาแหละ อะไรด้วยขายปลาด้วย
ทำทุกอย่าง
อร่อยอร่อย ไปอัดรายการค่ะ
ก็เสร็จแล้วค่ะโอเคอีก15 นาที มีเวลาอีก15 นาที นึงนะคะทุกคน
กดตะกร้าสั่งปลาได้นะคะ ปลาอินทรีอร่อยมากนะคะเดี๋ยวจะหมดแล้วนะเดี๋ยวขายทุเรียนก็ไม่ได้ขายปลาแล้วนะคะ อีกแค่เดือน 2เดือน
ไม่ ได้นะ
ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเดี๋ยวปักหมุดกัน โอเค
โอเคไม่ได้นะคะอาจารย์ อ๋อถ้าเราทำทุเรียนคือปลาเราก็จะงดเลยอาจารย์
เอาพนักงานที่ไหนไปทำอ่ะ พนักงานมีอยู่เซตเดียว แค่เซตเดียวนี่มันทำงานกันก็โอ้ย กว่าจะเยื้อย่าง
ว่านะคะ จริงก็พนักงานแต่ละคนนะโอ้โหตัวยังใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
กดตะกร้าได้เลยนะคะกดตะกร้าได้เลยค่ะ800 ท่าน
พนักงานแต่ละคนก็คือน้ำหนักรวมๆกันแล้วก็1,000 โล กว่าจะลุกไปทอดปลากว่าจะแพ็คของได้
ทุกคนไป
ขอบคุณนะคะอาจารย์ ช่วยกำลังใจด้วยนะคะขอคนละหนึ่งออเดอร์ค่ะ
กดตะกร้าและชำระเงินนะคะขอบคุณค่ะ
มันก็จะมากรีดอะไรเนี่ยเราก็
ขออีกสัก3ออเดอร์นะคะใครใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะ ใครใจดีกดตะกร้าสั่งปลาอินทรีให้แพรรี่หน่อยนะคะขออีกสัก3ออเดอร์ขอบคุณค่ะ
เราก็จะไปพูดเล่นพูดหัว3 ออเดอร์เดี๋ยวเราจะมาพูดเล่นกันค่ะ
ใช่ 3ออเดอร์3ออเดอร์นะจ๊ะขอ3ออเดอร์นะจ๊ะขอบคุณค่ะ หนึ่งคนกำลังสั่งซื้อละ ขอ3ออเดอร์ค่ะขอ3ออเดอร์นะคะ
ที่เขาบอกว่า3 ออเดอร์เหอะเพราะว่ารู้ไหมเบื่อเบื่อแล้วเดี๋ยวจะซื้อให้มันจบ
ปลาอินทรีกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากถูกต้องค่ะ
นี่บอกเขาจะได้เลิกพูดสักที
ที่ฉันต้องเสียใจไม่ใช่
เดี๋ยวขอกินอะไรเนื้อแป๊บนึงนะคะเอาบนนะคะอาจารย์ เอาตาค่ะ ทุกคนรอแป๊บนึงนะคะ เออ ตาคมผมยาว สาวนางโพนั้นโพจริงๆ โอเค
ปลาอร่อยจริงๆต้องตักข้าวเพิ่มขอบคุณค่ะ <laughs> พี่กดตะกร้าอุ้ยโทษปลาขีดอะไรเนี่ยแล้วตาสวยเลย ทุกคนขาขออีก3ออเดอร์นะคะใครใจดีอุดหนุนปลาอินทรีแพรรี่หน่อยนะคะ
อ๋อช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะคะคุณพี่ขา
ใช่นางกรีดตาเก่งแต่กรีดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วไม่ฝั่งนี้ก็ดกฝั่งนี้อ่ะ
แป๊บซ้ำ เดี๋ยวสิแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวก็ลืมอีกสวยอยู่ฝั่งเดียว
โอ๊ย <laughs> เหนื่อย
สวยอยู่ฝั่งเดียวอะตากรีดให้มันเท่ากันสองตาสิ กรีดสวยอยู่ฝั่งเดียวงงกับเจ๊กอบมาก
ต้องใช้2อันค่ะคุณพี่ค่ะ ไม่ถนัด
ว่าไป สั่งปลากดตะกร้านะคะ
สั่งปลากดราคานะคะคุณขา
โอ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
ได้มันแค่กรีดให้มัน กระทบคนไป เปลี่ยนจากของขวัญเป็นปลาได้ไหมเอ่ย เปลี่ยนจากของขวัญเป็นปลาได้ไหมคะคุณขา พี่จะขอเปลี่ยนจากของขวัญเป็นปลาเนาะ พี่จะขอเปลี่ยนจากของขวัญเป็นปลานะคะ
ใครอยากสั่งปลาอินทรีกดตะกร้านะคะ สวยไหมเนี่ยกรีดสวยไหมเนี่ย
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ตานางแบบมันไม่ค่อยสวยอะค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่กดตะกร้า กดตะกร้าได้เลยนะพี่ ถ้าคนละออเดอร์นะจ๊ะ สั่งปลาอินทรีกดตะกร้านะคะ
สั่งปลาอินทรีกดเลยจ้ะ
มันยาวไปค่ะหางตาอันนั้นตาหล่อนค่ะ อันนั้นมันสำหรับหล่อนสำหรับฉันมันไม่ยาวค่ะ
<laughs> มันคือกำลังพอดีค่ะดิฉันช่วยดูองศาหน้าด้วยความอวบความใหญ่ความยาวมันต้องพอดีกันนะคะ
อันนั้นมันหน้าหล่อนหล่อนมันหน้าเล็ก
นี่ค่ะ
หล่อนก็เลยหน้าเล็กอย่างหล่อนมันก็เลยแบบกรีดยาวแบบนี้ไม่ได้
คุณขา นี่เห็นไหมเห็นไหมจมูกองศาคิ้วแล้วก็องศาอายไลเนอร์
ไม่ต้องไปบอกกับนางหรอกนางไม่ต้องไปบอก
ไม่ต้องสอนเหรอไม่ต้องสอนเหรอเอ้า
ไม่ต้องไปบอก
ว่ากะว่าจะให้ความรู้เขาซะหน่อย
ไม่ต้องไปบอกนางหรอก
มองต่ำนะคะ
ปล่อยให้นางกรีดเล็กๆไป
โอ๊ย เหนื่อย
ตาดารากับตาคนปกติมันจะไม่เหมือนกันไม่ได้หรอก
เออ เวลาตาดาราก็จะต้องแบบเบิกโพรงออกมา เออเหนื่อยว่ะ
กดตะกร้าเนี่ยให้กดตะกร้าไม่กดไอ้นนรีบนนติดนู่นติดนี่ติดนั่น